HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา สวัสดีครับ ดังขึ้นไหมครับ
เฮ้ยทำผมมาขนาดนี้เราไม่ควรพูดภาษาไทยกันแล้ว
ดัง ดังให้
<laughs> Hi.
stand up please
Good afternoon.
thank you teacher
How are you? I'm fine, thank you. Sit down.
นะฮะ ไม่รอน้องคีอีกแล้ว
<laughs>
เสียงดังไหมเสียงเอฟเฟกต์ผมดังไหม
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดังไหมดังไหม
เมื่อกี้เหมือนกระซิบอะ
หรอ แล้วตอนนี้ดังแล้วใช่ไหม
เออ โอเคครับ
โอเคนะฮะ
อย่าทำไมจีอีกนะ
ไม่ได้ทำเขาเป็นของเขาเองสวัสดีครับ
เออ เออ
สวัสดีทักทายหลายๆท่านนะฮะที่เข้ามารอชมกันนะครับผม
ครับ
สวัสดีคุณลานบุญครับสวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมจสร้อยหลากหลายช่องทางอีกเช่นเคยนะฮะ
ครับ ครับ อือฮึ
รู้สึกเหมือนโดนหักหลังทั้งสถานียังไงก็ไม่รู้
ทำไมล่ะ
ตอนแรกจะยกรายการแล้ววันนี้
แล้ว
แล้วสุดท้ายก็ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ไง <laughs> ไม่น่าถามเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่รอให้น้องขี่พร้อมด้วยไมค์ผมพีคไปไหมเนี่ย
เออ เออ ไม่พลิกไม่พลิกได้อยู่เออเออ
นะฮะไม่พีคใช่ไหมได้อยู่นะโอเคเพราะว่าถ้าลดเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนเมื่อกี้ตอนเข้ารายการมันจะเบา
อ๋อ
นะครับโอเคสัญญาณการรับฟังรับชมเป็นอย่างไรบ้าง feedback กลับมาได้นะครับในช่องทางแชท
ครับ
YouTube หรือว่าใน TikTok ของเรานะฮะหรือว่าจะสะดวกโทรเข้ามาหลังไมค์ก็ยินดีนะครับ
อือฮึ
1137 หรือว่าดอกจัน1808นะครับผมโทรฟรีถ้าคุณใช้ระบบเครือข่าย AIS DTAC รวมไปถึง True Move นะฮะ
ครับ
ครับพี่ลานบุญเขาไม่สนใจนะฮะว่าน้องเขาจะพร้อมไม่พร้อมเขาเรียกเลยนะฮะคือกะว่าต้องมาแน่นอนวันนี้ มาแน่นอนใช่ไหม
ใช่
นี่ตั้งแต่ย้อมสีผมนี้นี่มั่นใจมาตลอดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่แต่
ว่า
ว่าตัวเองดูดีไง
ก็ใช่แหละคือจริงๆคุณผู้ฟังอาจจะไม่ทราบว่าเสมานี่ก็มีเชื้
เชื้ออะไรฮะ
อฝรั่ง
เชื้อบ้าเลย
<laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยทำเป็นปิดผมงอกปิดสีไปโน่นนี่นั่น
ไม่ จะบอกว่าตั้งแต่ทำสีผมใหม่มาเนี่ยมั่นใจมาตลอดจนมาถึงเมื่อวานนี้
อืม ทำไมอ่ะ
ได้เจอพี่ลานบุญ
แล้ว
แล้วเขามองหน้าผมเงี้ย
อ่า
เนี่ยเขาทำหน้าอย่างนี้ใส่ผมอะผมก็เริ่มไม่มั่นใจแล้ววันนี้ก็เลยแบบเฮ้ยพี่ยกรายการไว้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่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 
สุดท้ายเดชะบุญฮะเพิ่งรู้ว่าโปรดิวเซอร์ของเราช่วงเวลานี้เป็นแฟนคลับจสร้อยฮะเป็นแฟนคลับ
ครับ ว่า คือ อ๋อ
HEY TRAFFIC ฮะไม่ยอมให้ยกครับ
<laughs> เออ
เป็นตายร้ายดียังไงต้องมาครับ
เออที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะยอมใช่ไหมแต่คนนี้เขาไม่ยอมอ่าฮะ
ต้องมา เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมอีกหน่อยนี่ถ้าป่วยนี่ต้องมีสายน้ำเกลือห้อยระยงระยาแล้วก็ต้องมานั่งรายงานจราจรนะ
ก็ดี เป็นมิติใหม่ของวงการบันเทิงในบ้านเราเลยทีเดียวแหละ
ครับผมนะฮะทักทายหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกระปุกแดงนะรายงานสภาพอากาศมาด้วยนะครับบอกว่าเทพารักษ์สมุทรปราการนี่38องศาเลยเหรอ
ครับ โอ้โห
โอ้ดัชนีความร้อนอยู่ที่39องศาครับนะคุณเอกจิตบอกว่าสวัสดีทั้งสองท่านนะครับยามบ่ายที่หลักสี่เมฆมากอุณหภูมิ31องศา
โอ้โห
คุณนาวีบอกว่าอยากเห็นคุณลานบุญสุดหล่อตัดผมทรงใหม่
อืม
นะฮะเอาไหมพี่ลานบุญ
ให้น้องเขาได้เกิดไป
จัดใหม่สักทรงหนึ่งไหม
เป็นพี่ต้องเสียสละครับ
ครับผมแหมที่เรื่องอื่นไม่เคยจะเสียสละ
<laughs> ก็เป็นเรื่องๆไปสิ
อ๋อ
จะทุกอย่างไม่ได้นะ
สวัสดีคุณชยานิดนะครับบอกว่าสวัสดีคุณลานบุญคุณเสมาสายเกาคันตรงไหนเกาตรงนั้นค่ะ ไม่ใช่สโลแกนรายการนะติดไม่ติดก็ทักมา
<chuckles> อ่าฮะ
สวัสดีคุณสุนทรนะครับบอกว่าสวัสดีครับนะคุณกระปุกแดง feedback กลับมาบอกว่าภาพเสียงชัดเจนค่ะอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ
อ๋อคุณลูกเจ้าพ่อเฮงเจียสวัสดีครับผมนะคุณพระเกอินสวัสดีครับบอกว่าคุณเสมาเคยทานปลาสลิดบางบ่อหรือเปล่าแต่อย่าซื้อหลายบ่อนะคะ
อืม
คืออะไร <laughs> คืออะไร
ก็เพราะมันบางบ่อไงเออ
อ๋อมันจะมีเฉพาะบางบ่อ
จะไปซื้อหลายบ่อไม่ได้
บางบ่อก็มีบางบ่อก็ไม่มีอย่างเงี้ยหรอ
ประมาณนั้น
บางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อย
<chuckles>
<laughs> สวัสดีครับนะฮะแล้วก็คุณสุนทรบอกว่า อ๋อแซวมาใช่ไหมคุณปรีชาสวัสดีด้วยครับผมบอกว่าคุณล้านบาปนะ
อือฮึ
ครับผมนะฮะน้อมรับนะฮะทุกฉายาที่ช่วยกันตั้งให้นะครับผมพี่วันบางรักสวัสดีครับเห็นบอกว่าอยู่ที่ดานังเหรอพี่
ครับ อือฮึ
โอ้โห
ไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะไปเที่ยวแหละ
อ๋อเหรอ
ไม่น่าจะไปธุระไกลขนาดนั้นนะพี่วันนะน่าจะไปเที่ยวพักผ่อนแหละนะฮะ
<chuckles>
คุณระพีสวัสดีนะครับผมช่วงนี้มาตรวจสอบสภาพการจราจรกันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อ๋อ ครับ
นะฮะแต่ที่ผ่านมาก็เสียเวลามาเยอะเหมือนกันนะ
มาก <chuckles> มากไม่รู้ไปไหน <chuckles> แต่ว่าก่อนจะไปเนี่ย
อ้อมพาอ้อมอยู่
คุณชายใจดีนี่ก็น่ารักนะครับบอกว่าเพิ่งกลับมาจากปฏิบัติธรรมเอาบุญมาฝากทุกคนด้วยสาธุฮะ
ครับผม อุ้ยสาธุครับผมนะฮะ
อ่าฮะเห็นทุกข้อความนะครับแต่ว่าจะเลือกอ่านบางข้อความเท่านั้นเอง
ใช่ข้อความไหนที่เพิ่มงานเพิ่มภาระให้เราเราจะไม่อ่านนะฮะข้อความไหน
<laughs>
ที่มาแบบไม่เพิ่มงานไม่เพิ่มภาระเราถึงจะอ่านนี่ไงพี่วันบอกว่าไปเที่ยวค่ะ
อ๋อดีครับ
อ๋อเที่ยวให้สนุกนะครับผมแล้วก็
ครับผมของฝากไม่ต้องนะครับเกรงใจมากเลย
นี่กำลังจะพูดเลยอ่ะกำลังจะพูดเลยอ่ะนะ
<laughs>
นะมาดูสภาพการจราจรกันนะครับช่วงเวลานี้นะครับทางด้านของในเมืองก็มีหลายเส้นทางที่ติดรวมไปถึงรอบนอกด้วยนะครับทางโซนฝั่งตะวันตกเนี่ยเห็นบอกว่าติดหลายกิโลเลย
ครับ อือฮึ โอ้
เดี๋ยวมาดูในเมืองกันก่อนนะครับถ้าใครเบื่อดูหน้าแผนที่ก็ดูหน้าพี่ลานบุญแทนไปก่อนละกันพลางๆช่วงนี้
ได้เหรอ <laughs>
นะฮะ <laughs> สุขุมวิทมุ่งหน้านานาใต้ด่วนเพลินจิตชะลอตัวแล้วนะครับต่อเนื่องไปชิดลมไปทางฝั่งของพระรามหนึ่งเคลื่อนตัวได้ช้านะเพชรบุรีแถวช่วงราชเทวีช่วงประตูน้ำหนาแน่นช่วงบริเวณแยกอโศกเพชรก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ด้านบนสะพานตากสินฝั่งขาเข้าเคลื่อนตัวช้าท้ายแถวสะสมอยู่ด้านของถนนกรุงธนบุรีนะครับอยู่ก่อนถึง
อืม ครับ
เชิงทางขึ้นนะครับสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของสาทรสุรศักดิ์จุดนี้ก็ยังเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วก็ยังมีท้ายแถวสะสมอยู่ส่วนฝั่งกลับกันเนี่ยบนสะพานเนี่ยไม่ติดนะครับจะไปติดทางฝั่งของสาทรใต้ซะมากกว่านะสาทรใต้เขาจะมีปริมาณรถเยอะก่อนถึงแยกสาทรสุรศักดิ์นะครับถ้าผ่านพ้นจุดนี้ขึ้นสะพานตากสินมุ่งหน้าไปฝั่งถนนกรุงธนบุรีนะครับก็ยังเคลื่อนตัวได้อยู่นะครับส่วนรอบนอกที่บอกว่าเคลื่อนตัวช้านะครับก็จะเป็นโซนของกาญจนาภิเษก
อืม
ด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกจะเห็นได้ว่าท้ายแถวนี้ยาวมากเลยนะครับท้ายแถวเนี่ยฝั่งขาออกกาญจนาตะวันตกเนี่ยอยู่บริเวณช่วงต่างระดับฉิมพลีมุ่งหน้าออกมาทางด้านของต่างระดับบางคูเวียงที่ตัดกับนครอินทร์ไปด้านของต่างระดับบางใหญ่หัวแถวเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณช่วงสถานีค คลองบางไผ่ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ไปด้านหน้าเนี่ยใช้การได้ดีนะครับไม่มีปัญหาการจราจรแต่กว่าจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยสิครับท้ายแถวเนี่ยค่อนข้างยาวเลยนะครับ10 กว่ากิโลเลยตั้งแต่ช่วงบริเวณสถานีคลองบางไผ่ท้ายแถวเนี่ยอยู่ต่างระดับฉิมพลีหลีกเลี่ยงมาใช้ราชพฤกษ์
อืม
เขาจะมีปัญหาบริเวณข้ามคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็มีท้ายสะสมอยู่ก่อนถึงตัดบรมนะมุ่งหน้าไปข้ามคลองมหาสวัสดิ์จุดนี้ยังเคลื่อนตัวได้ช้าถ้าผ่านพ้นบริเวณจุดดังกล่าวออกไปเนี่ยด้านหน้าไม่มีปัญหาการจราจรนะครับยังเคลื่อนตัวได้ส่วนฝั่งกลับกันชะลอตัวก่อนถึงข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถ้าผ่านพ้นจุดนี้เข้ามาก็ยังเคลื่อนตัวได้ไม่มีปัญหาการจราจรเช่นเดียวกันนะครับสำหรับท่านใดที่จะหลีกเลี่ยงกาญจนาฝั่งตะวันตกก็ไปใช้ราชพฤกษ์ถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์ออกไปเคลื่อนตัวได้ดีกว่าการจนาก็จะไปหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งบริเวณช่วงแถวตัดกับรัตนาธิเบศร์บางรักน้อยนะครับจุดนั้นยังมีปริมาณรถมากอยู่นะครับแล้วก็เริ่มมีท้ายแถวสะสมขึ้นแล้วส่วน
เดี๋ยวนะเมื่อครู่คุณไปราชพฤกษ์นี่เห็นมีตรงไหนไหมเพราะว่าคุณผู้ฟังแจ้งมาว่าที่ปากซอยราชพฤกษ์13อ่ะหน้าปั๊มปตทมีอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุก4ล้อใหญ่ตู้ทึบด้วย
ครับ อ๋ออันนั้นเป็นราชพฤกษ์แถวต้นๆอันนี้เป็นแบบเลยแถวอุโมงค์เลยช่วงแถวตัดกับรัตนทิเบศออกมาก็จะมีชะลอตัวอยู่นะครับส่วนจุดดังกล่าวที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยประสานงานเจ้าหน้าที่ให้แล้วนะครับสำหรับจุดนั้นนะโดยรวมการจราจรก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้นะครับทั้ง2ด้านนะครับติวานนท์เริ่มมีชะลอตัวแถวแยกแครายนะครับแล้วก็บริเวณช่วงสนามบินน้ำบริเวณช่วงตัดสามัคคีนะครับจุดนี้ก็ยังมีชะลอตัวสะสมอยู่ทางฝั่งงามวงวานจะหนาแน่นช่วงก่อนถึงพงเพชรมาทางด้านของใต้ทางด่วนงามวงวานส่วนด้านของรัชดาภิเษกนะครับที่จะมุ่งหน้ามารัชโยธินรัชวิภาไปแยกประชานุกูลยังได้ช้าครับส่วนฝั่งที่มาจากวงสว่างก็ชะลอตัวมีท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนถึงแยกวงสว่างมุ่งหน้ามาทางด้านของแยกประชานุกูลก็ยังมีปริมาณรถมากอยู่ครับผม
อ๋อแถวต้นใช่ไหม อ๋อโอเค อือฮึ ครับ ครับ
ช่วงนี้มีสายมาแล้ว
ญาติเรามาไง
โอ้กลัวมากเลยกลัวใจพี่เขามากเลยคนนี้รายการจะถูกถอดไม่ถูกถอดขึ้นอยู่กับพี่คนนี้นะครับ
<laughs> มาลุ้นกันว่าวันนี้เขาจะมีอะไรมานำเสนอ
คุณลานวัดครับหรือว่าพี่ต้อมจอมทองฮะสวัสดีครับพี่ต้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีคุณเสมานะครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีพี่ลานบุญนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ลานบาปด้วยนะฮะแหมหัวเหลืองมาเลยนะฮะ
อุ้ยแอบดูเหรอ
โอ้ย
ดีนะไม่บอกหัวเขียวคนนะไม่ใช่แมงวัน
ไม่ใช่แมลงวันครับผม
ครับผมอยู่ไหน
เออ
ส่วนผมเนี่ยลานวัด618นะฮะ
ทางด่วนไหน
หัวอะไรครับ
หัวดำมาตอนนี้
โอเครอด
หมายถึงผมใช่ไหมหมายถึงศีรษะนะหมายถึงศีรษะนะ
ครับผม
มาถึงก็สุ่มเสี่ยงกันก่อนเลย
มาก่อนพี่ปิชา1จุดนะฮะขออนุญาต
อ้าว
โอเค
รายงานจราจรนะครับ
ครับ
ครับ
เสมาพี่ลานบุญ
แหมเสียดายไม่มีหงไทยดมอะเขา
วันนี้นี่
เชิญครับเชิญครับพี่ต้อม
ใช้ทางด่วนนะฮะ
ครับ
ครับผมใช้ทางด่วนเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
เข้ามาจากด่านดาวคันทองนะครับ
นี่
ครับ
เสมาวันนี้นี่แถวค่อนข้างจะยาวนะครับ
ครับ
ท้ายแถวนี่อยู่เซ็นทรัลพระราม 3เลยนะฮะ
โอ้ครับผม
วันนี้วันศุกร์ก็เป็นเรื่องปกติของวันศุกร์เลย
ครับผม
อืม
นะครับ ก็กระดึบกระดึบมาเรื่อยๆครับผ่านทางต่างระดับท่าเรือนะครับ
ครับ
มุ่งหน้าที่จะมาทางบางนานะครับคุณเสมาพิรานบุญ
ครับ
ครับ
ค่อยๆตามกันมาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
พอพ้นทางลงท่าเรือแล้วเนี่ย ที่จะมามุ่งหน้าบางนานะครับ
ครับ
ก็เคลื่อนตัวได้เลยนะครับ
อืม
ส่วนฝั่งกลับกันนี่โอ้โหแน่นแล้วนะครับคุณเสมาพี่ลานบุญ
ครับผม
ครับ
พอตามกันมาได้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีหยุดบ้างบางช่วงนะครับฝั่งที่จาก
ครับ ครับ
ทางบางนาเข้ามานะครับ
ครับ
แหมศุกร์นี้นี่เอ๊ะวันนี้ก็ไม่ใช่ศุกร์สิ้นเดือนใช่ไหมฮะ
ไม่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 
ครับเป็นสุขสิ้นใจฮะเงินเดือนหมด
เพราะว่าเงินเนี่ยมันหมดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะฮะ
ทำผมมาหมดไง
พี่ต้อมมีคนเขาขอกรอนมาเขาบอกว่าขอกรอนทีค่ะ
ว่า
จะดีเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ดูใน YouTube ดีกว่านะฮะ
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เตรียมมา
พี่ต้อมบอกไม่ได้เตรียมมากรอนเตรียมมาแต่ประตู
เออ
ขณะที่รายงานเนี่ยนะครับผมเนี่ยมาต่อกับทางด่วนฉลองรัชนะครับเสมาพี่ลานบุญ
เอาก่อนไหม
ครับ
ครับ
ก็สบายๆนะฮะมุ่งหน้ามาทางลาดพร้าวมาทางต่างระดับพระราม 9เนี่ยตอนนี้ยังถือว่าดีนะครับ
อืม
ครับ
ยังไม่มีชะลอตัวเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าขับรถไปเนี่ยทำพิซซ่าได้เลยนะฮะคุณเสมา
อืม
หน้าอะไรครับพิซซ่า
พิซซ่านี่มีหลายหน้านะครับแต่ในดวงตาเนี่ยมีแต่หน้าเธอคนเดียวนะฮะ
ครับ
นั่นน่ะ <laughs>
เอาวันนี้เตรียมมาเท่านี้นะหมดยัง
อืม
คุณเสมานี่
ครับ
มาจากนครชัยศรีแน่นอนเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ทำไมอะครับ
ทำไมอะครับ
ก็มีวัดศรีสาทองครับคุณเสมาฮะ
<laughs> อันนี้ได้อันนี้ได้ <laughs> สองแล้วนะ
สองนะ สองนะ
ขออนุญาตถามคุณเสมานิดนึงครับก่อนจะจบการรายงานนะฮะ
หมดยังครับ ครับ
คุณเสมานี่มาอยู่จสร้อยนานหรือยังครับ
นานแล้วครับ14 ปีฮะนานไหมฮะ
อ๋อ
ครับ
อันนี้นี่ทางจสนี่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติคุณเสมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs>
ว่าไม่ได้ขาดคุณสมบัติอะไรนะฮะเสมาฮะ
เอาแล้ ว เอาแล้ว เอาแล
ผม้การันตีให้ได้อะว่าน้อง
ว
ผมเนี่ยครับ
ผมเนี่ยนะไม่มีประวัติทั้งค้าและเสพอ่ะ
สามแล้วนะ
อุ้ย
สามแล้วนะ
แล้วคุณเสมานี่มีจริยธรรมในการดำเนินรายการหรือเปล่าฮะ
เอาแล้ว
<laughs>
แต่ละคำถามสุ่มเสี่ยงอ่ะนะไปก็ไปกันทั้งหมดเลยนะ
เออ
หยอกหยอกนะแหมคุณเสมานี่
หมดยัง
คุณต้อม
ยังไงถ้าขาดจสที่ขาดคุณเสมาไม่ได้อยู่แล้วนะฮะครับผมครับพี่ลามุนครับ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะขาดก็เพราะไอ้ต้อมนั่นแหละฮะ
คุณต้อมคุณต้อม ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราสามคนนะต้องมาถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะ
อุ้ยจะดีเหรอฮะ
ทำประวัติอะไรอย่างเงี้ยพี่
มันจะเป็นรางอะไรบางอย่างหรือเปล่าฮะ
ที่ถ่ายรูปนี่คือทำประวัตินะพี่ก่อนเขาจะส่งตัวเข้าเรือนจำอะ
ครับผม
เขาจะมีการถ่ายรูปกัน
ก่อนจะจบ ครับผมก่อนจะจบการรายงานนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ถามคุณเสมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ
ว่า
โอ้ยังไม่จบอีกเหรอพี่
ครับผม
ครับ
คุณเสมาชอบกินขนมสาคูไหมครับพี่ลานบุญชอบไหม
ผมทานได้หมดฮะผมทานได้หมดเป็นคนไม่เลือกทาน
อ๋อต้องมีบอกว่าพริกสักนิดนะฮะคุณเสมาพี่ลานบุญแล้วก็ผักชีสักหน่อยนะ
ครับ อืม
คุณเสมาทราบไหมครับว่าจังหวัดอะไรที่เป็นต้นกำเนิดของขนมสาคูอะครับ
ไม่ทราบฮะไม่ทราบครับ
พี่ลานบุญทราบไหมครับ
ไม่ทราบครับ
อ๋อจังหวัดนั้นก็คือจังหวัดสมุทรสาคร
โอเคสบายใจแล้ว
นะปะ
แก้ด้วยนะฮะสมุทรสาครสิครับแม่
เดี๋ยวเจอกันสักแดนหนึ่งนะพี่นะอนาคตเนี่ย
ไม่หากันลาดีกว่าครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณและ
ผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณคุณต้อมจอมทองนะฮะถ้ามีอะไรก็ต้อมจอมทองกับคุณลานบุญนะเสมาไม่เกี่ยวเดี๋ยวไปที่รัตนทิเบศกันต่อนะครับ
ครับ
คุณหัวโต99สวัสดีครับพี่หัวโต พี่หัวโตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณลานบุญคุณเสมา
ครับ
สวัสดีครับ
วัดศีรษะทองไม่มีมีแต่วัดศีรษะโตเอา
<laughs> กะมาข่มเลยเนี่ย
แหม อ้าวไม่ยอมกันเลย
นะครับเอาจราจรก่อน
เชิญครับ
เชิญครับ
จริงๆวัดราธิเบศนี้ปัญหาไม่เยอะนะ
ครับ
ก็ชะลอตัวนิดนึงถ้าเรามาจากแยกด้านบางใหญ่
ครับ
แถวทางดังๆนั้น ก็จะชะลอนิดนึงแต่ช่องทางด่วนไม่ติดนะคู่ขนานจะติดหน่อยตรงช่วงแยก
อ๋อ
อ๋อ
ตรงแยกบางปูเนี่ย
ครับ
ครับ ก็ด้านไปจะไปสาหัสเอาจะลงกาญจนาภิเษกสิครับท่าน
อ๋อใช่กาญจนาขาออกติดยาวเลย
แน่นเลยครับคนที่จะใช้กาญจนาขาออกครับไปจากตลิ่งชันแล้วก็ก่อนถึงที่เขาสร้างมอเตอร์เวย์คือก่อนถึงบางใหญ่ก็ทำใจไปได้เลย
ยาว
อืม
ต้องเลยรถไฟฟ้าไปสักแป๊บหนึ่ง
เลยครับเนี่ย อืมครับ
ครับ
จะตรงที่เขาทำทางนะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วถึงจะ หายใจโล่งอกขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับก็ผมได้ขาเข้ามาไงก็ใช้ขาเข้าโดยเห็นแล้วโอ้ยทรมานเลย
ท้ายยาวเป็น 10 กว่ากิโลเลยไหมพี่หัวโตใช่ไหม
แต่ท้ายแถวไม่รู้อยู่ไหนเพราะผมเลี้ยวตรงหน้าเซ็นทรัลซะก่อนไงเลี้ยว
อ๋อ
อ๋อ
เข้ารัตนาธิเบศซะก่อน
อืมอยู่แถวแถวต่างระดับฉิมพลีอ่ะ
ก็แสดงว่าท้ายแถวต้องยาวแน่เพราะมันนิ่งอ่ะ
อืมยาวเลยครับเนี่ย
นิ่งๆเลยไปช้าๆนิ่งๆเลยอ่ะมัน ไปเต็มๆแล้วจะไปรีดเหลือหน่อยเดียวอันนั้นลักษณะอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่
13 โลอะครับ
ใช่ครับยาวมากอืม
ก็ทำใจหน่อย นะครับ
ครับ
เข้ามาใช้เส้นไทรน้อยเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเข้ามาทางบางบัวทองรถเยอะนะวันเดียววันศุกร์รถเยอะ
อ่า
ครับ
ทำความเร็วไม่ได้ 450 450 เท่านั้นนะ
ครับ
บางจุดก็จะชะลอตัวแต่ว่าด้านไปทางแยกบางปูนด้านนั้นยังค่อนข้างดีอยู่
อืม
นะครับ ฝนไม่ตก
ครับ
นะ
อ้าว
อ้าว
ถ้ากุ้มใจนะ
เป็น
ทำไม
ถ้าเจอ
อะไรครับพี่
พี่
สาวๆนะคุณเสมา
หัวโต ครับ
ครับ
ถ้าเขากุ้มใจนะให้เขาเอามือจับหัวไว้
ทำไมอะฮะ
ทำไมครับ
เอ้าก็บอกเขาว่าคุณไม่ต้องก้มหรอกยังไงยังไงคุณเอามือกุมไว้ยังไงก็ยังมีผมอยู่
<laughs>
ขอบคุณมากครับพี่หัวโตครับอันนี้จากรุ่นใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
โอ
ไปแล้วครับขอบ้คุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะไม่ว่าจะรุ่นไหนๆนะครับถ้าเปิดมาดูรายการนี้ก็จะเป็นอย่างนี้กันทุกคนนะฮะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมารอดูคุณปิ่นจะเป็นด้วยหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ปิน
สวัสดีครับ คุณเสมาคุณลานบุญแหม
ครับผม
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันตั้งนานเลย
ครับผม
คิดถึ ง
เอาเส้นทางก่อน
ได้
เชิญครับ
เมื่อกี้มาจากชลบุรีนะขึ้นเป็นบุรพาวิถีมัน
ได้ได้ อ่า
ก็รถเยอะทั้งสองฝั่งแต่ว่าไปได้เรื่อยๆไม่มีติดขัด
ครับผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อไป ต่อเนื่องไปบางพลีสุขสวัสดิ์ไปลงกาญจนา
อืม
ครับ
แล้วกาญจนาเมื่อกี้เห็น พี่เขาบอกว่ายังพอไปได้อยู่โอเคเลยจะไปรับหลาน
อ๋อ
พี่ปิ่นจะไปถึงไหนอ่ะ
ไปลงกาญจนาน่ะแต่ตอนนี้ขึ้นบูรพาพิถีอยู่มาจากชลบุรีระยองนั่นน่ะ
ไปลงตรงพระรามสองอะเหรอ
ครับ
แล้วไปลงตรงพระรามสองแล้วไปทางไหนต่อครับ
ก็ยูเทิร์นกลับไปวัดกำแพงไงซอย50ตรงแหลมเซ็นทรัล
อ๋อถ้าอย่างนั้นอะไปได้แต่กาญจนาเขาจะมีปัญหาตั้งแต่ช่วงต่างระดับฉิมพลีออกไปอันนี้ติดยาวเลย
อ๋อ โอเคขอบคุณมากเป็นไงล่ะตอนนี้
แต่ถ้าพี่ปิ่นไปอะได้ อะไรนะครับ
ทั้งสองคนเลยอ่ะ แหมพอจับคู่กันได้อยู่ฮ่าฮ่าฮ่าเลยนะไม่หกหกเลยนะ
เอามาอีกคนไหมล่ะพี่ปิ่นจะได้เป็นสามหนุ่มสามมุมเอาไหม
ทนไม่ไหวเมื่อกี้เรา จะตอบไปได้ยินแบบไม่รู้ตรงใจกับเราเลยสมุทรสาครน่ะ
ว่า อ่าฮะ
อ๋อสมุทรสาคูนะ
สมุทรสาครใกล้ๆเคียงกัน ก็เรื่องตรงนั้นมีลานผลิตเลยแหละต้นสาคูเยอะ
อ๋อโอ้ยมีที่มาที่ไป
อ๋อ ไม่แล้วเป็นสาคูแท้ด้วยนะที่เรากินกันนี่เป็นเม็ด
โอ้
ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
สาคูทำจากแป้งไงอ่า
ใช่ใช่ไม่ใช่สาคูแบบที่เขามาทำเป็นก้อนๆแบบนั้นไม่ใช่
สุดยอด
ครับ
อันนี้มาเป็นเนื้อเป็นแท่งเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
สาคูอ่ะ
เนี่ยแหละครับผมได้พี่ปิ่นเนี่ยแหละฮะจริงๆวันนี้ผมได้พี่ปิ่นเนี่ยแหละฮะที่
ไม่งั้นไม่มีสาระเลยใช่ไหม
ใช่ที่ดูมีสาระที่สุดแล้วเนี่ยผมได้พี่ปิ่นเนี่ยแหละฮะมาปิดท้ายให้ขอบคุณมาก
โอ้ ไม่เอาแล้วไม่ร่วมด้วยแล้วก็ขอบคุณมากเลย
โอ้ยพี่ทิ้งกันเลยเหรอ
ไม่เอา
ขอบคุณมากพี่ปิ่น สวัสดีครับ
โอ
ขอ้บคุณคุณปิ่นนะฮะ
ขนาดพี่ปิ่นยังออกตัวแรงเลยอ่ะนะ
วันนี้ได้พี่ปิ่นมาปิดท้ายอ่ะโอ้ดูดีขึ้นมาเลยนะ ตอนแรกนี่แบบโอ้โหเหมือนเรือกำลังจะล่มอยู่แล้วอ่ะโอ้ได้พี่ปิ่นมาช่วย
เออ ช่วยชีวิต
ขอบคุณมากหลายๆท่านนะฮะ
อือฮึ
สวัสดีคุณมิสเตอร์ฉลาดด้วยนะครับเขาบอกว่าสวัสดีครับคุณเสมาคุณลานบุญคุณเสมาครับช่วยบอก control ห้องเสียงทางวิทยุด้วยครับว่าหลายวันนี้ทางวิทยุเสียงขาดขาดหายหาย
อืม
เบาๆด้วย
ครับ
ช่วยทำให้เสถียรหน่อยครับขอบคุณมากครับอ๋อ
เบาๆด้วยคือให้เราเบาเสียงลงอีกใช่ไหม
คือเสียงออกอากาศใช่ไหมคุณฉลาดมันจะแบบเหมือนกับว่าติดติดขัดขัดเสียงแบบขาดขาดหายหายแล้วก็มีช่วงที่เบาช่วงที่ดังใช่ไหมครับ
อ่า อ่าฮะ
เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่เทคนิคให้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับ feedback กลับมานะคุณป๊อปพีบอกว่าดูไปขำไปฮ่าฮ่า
ทำไมอะครับ
สงสัยขำสีผมผมเหรอ
<laughs>
คุณชยานิดบอกว่าสมุทรสาคูขอผักชีกับพริกค่ะพูดเลยหิวเลยนะฮะคุณเสมารายการจะยกไม่ยกไม่ได้อยู่ที่คุณเสมานะคะอยู่ที่คุณต้อมเนี่ยแหละค่ะผมเห็นด้วยฮะผมเห็นด้วย รายการผมจะถูกถอดได้ก็เพราะพี่ต้อมเนี่ยแหละครับนะฮะช่วงนี้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
อืม ไม่ดูการจราจรแถวเจริญกรุงให้คุณระพีหน่อยเหรอ
เอาเจริญกรุงเหรอได้เจริญกรุงช่วงไหน
อ่าอ่า ไม่แล้วถ้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาขอเจริญกรุงไงแถวแถวเจริญกรุง 43แล้วก็ขยับมาดูจตุรทิศนิดนึงครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถเก๋งชนกับรถแท็กซี่
เจริญกรุงเหรอ เจริญกรุง 43ใช่ไหม ได้ ครับเจริญกรุงจะมีปัญหาบริเวณช่วงหน้าห้างที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของตรอกจันนะครับบริเวณนี้มีสถานศึกษาด้วยนะฮะก็ยังส่งผลการจราจรอยู่แต่ถ้าผ่านพ้นตรอกจันเข้ามาใต้สะพานตากสินเข้ามา บางรักสีลมเนี่ยเคลื่อนตัวได้นะส่วนฝั่งกลับกันดูท้ายแถวจะสั้นกว่ามีสะสมอีกจุดหนึ่งก็บริเวณช่วงปากซอยเจริญกรุง 85 ถ้าผ่านพ้นจุดนี้ออกไปไม่มีปัญหาการจราจรนะครับแล้วก็ทางฝั่งของจตุรทิศใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่พี่ลานบุญสอบถามมานะจตุรทิศฝั่งขาเข้าเนี่ยรถจะเยอะกว่านะครับที่จะมุ่งหน้ามาทางด้านของศรีอยุธยามาทางด้านของพญาไทส่วนฝั่งกลับกันขาออกเนี่ยโดยรวมยังถือว่าเคลื่อนตัวได้นะครับยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งของราชปารภที่จะมุ่งหน้ามาสามเหลี่ยมดินแดงจุดนี้เคลื่อนตัวได้ช้านะครับแล้วก็มีท้ายแถวสะสมแล้วครับผม
ครับอ่าฮะ ได้สาเหตุละพระราม2ขาออกเมื่อสักครู่นี้บริเวณเชิงทางลงต่างระดับบางขุนเทียนเป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถนั่งส่วนบุคคลครับกีดขวางการจราจรเลนขวาในช่องทางด่วนครับ
อืม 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 ครับอ๋อก็เลยส่งผลกระทบเรื่องการจราจรนะครับ
อ๋อ13กิโลเลยใช่ไหม
ตรงไหนพระรามสองอะเหรอที่พี่บอกอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
พระรามสองที่จะมุ่งหน้ามาต่างระดับเป้าคนละจุดกัน
อ๋อเมื่อ อ๋อคนเออใช่ใช่
อันนั้นกาญจนาพี่
เออลืม <laughs> เอาไปรวมกันเฉยเลย
เนี่ยทำงานเยอะอะพี่ทำงานเยอะแล้วว่า
<laughs> เออฮะ
ช่วงนี้ต้องพักก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ชายผมไปจูนก่อนนะฮะช
เออ นั่นไง ได้โอกาสเลยทีเดีย่ว
วงนี้ต้องรีบพักก่อนครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล
บาย้
ว Hey Traffic ติดไม่ติดก็ทักมา